สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนาม Dagon Golf Club ย่างกุ้งนะครับ ราคานะครับกินฟรีบวกแคดดี้บวกรถ cart นะครับสำหรับต่างชาติ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน จาร์ดครับหรือ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ พอเรามาถึงสนามครับ เราก็จะเจอกับทางเข้าเนาะนะครับ ก็เป็นด้านบนจะเป็นที่จอดรถค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางเลยทีเดียว แล้วก็เดินมาที่ reception ด้านขวานะครับ เราก็จะไปชำระซื้อตั๋วกันให้เรียบร้อยนะครับ ทางเข้าก็จะมี pro shop นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายไว้ ก็มีหลาย shop เลยนะครับสำหรับสนามนี้ สนามนี้ในย่างกุ้งถือว่าเป็นสนามหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ กับบรรยากาศแล้วก็ต่างๆ ห้อง locker room ก็มาตรฐานแอร์เย็นสบายเลยครับ สะอาดเลยวันนี้ครับ อันนี้ผมมาตั้งแต่น่าจะเที่ยงนะ แล้วเป็นวันธรรมดาเลยไม่ค่อยมีคนครับ อุปกรณ์ใช้งานความเร็วความสะดวกต่างๆ ก็ถือว่ามาตรฐานเลยครับสำหรับสนาม Dagon Golf Club นะครับ ลืมบอกไปนะครับสำหรับจุด drop ถุงกอล์ฟนะครับ เราต้องลงมาจอดที่ด้านล่างก่อนนะ มา drop ถุงกอล์ฟด้านล่างแล้วถึงจะเอารถไปจอดด้านบนนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายมีพนักงานบริการดีเลย ไปชมบรรยากาศกันอีกครั้งนะครับสำหรับจุดนั่งพักนะ ระหว่างรอออกรอบนะครับ จะมีเก้าอี้ให้เราพักแล้วก็สนามบรรยากาศก็ดีเลยครับ เขียวขจีเลยครับ อย่างที่บอกผมชอบ้นะที่นี่นะ
โอ ไม่ได้ว่ะ
ใกล้ๆมันก็จะมีร้านอาหารครับ เมนูโปรดผมเลยที่นี่นะครับ ข้าวคลุกกะปิครับ อร่อยมาก แล้วก็ที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือมีเมนูอาหารไทยให้เลือกเยอะเลยครับ สำหรับสนามนี้เองผมก็อยู่ย่างกุ้งมานานก็ไม่ได้ตีเลยนะครับ มาตีครั้งแรกเหมือนกันก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ ถือว่าถ้าใครมาย่างกุ้งแนะนำเลยครับสำหรับสนาม Dagon Golf Club นะครับ จุดจอดรถ cart กันตรงนี้เลยครับ รอบนี้ผมก็มากับพี่ๆคนไทยนะครับ ที่น่ารักเนาะมากันก๊วนรอบนี้ก็สามก๊วนเลยครับ สิบสองท่านเลยนะครับ ที่จะมาตีกันวันนี้ครับ มาชมบรรยากาศกันเลย จะเห็นได้ว่ามีส่วนของที่ซ้อมชิปซ้อมพัตต่างๆนะก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้ผมก็อยู่นี้ก็เอามาขำๆนะครับจริงๆแล้ววันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะครับค่อนข้างยุ่งเลยเหมือนกันจัดกงจัดก๊วนแล้วก็ดูแลพี่ๆหลายท่านค่อนข้างยุ่งไม่มีเวลาถ่ายเลยก็
วันนี้อยู่ที่ร้านดากอนกอล์ฟคลับ กุ้งนะครับ อย่างไรก็วันนี้นะ น่าจะได้รีวิว สบายๆกัน สนาม
ถือว่าเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ
จะดูว่าสนามนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ไม่มีโอกาสหน้าผมจะมาถ่ายแบบเต็มๆให้ดูกัน
ชมกันนะครับ
แล้วแล้วก็ได้เวลาครับ ตอนนี้คือกรุ๊ปพร้อมแล้วครับป้าไป tee off หลุมหนึ่งกัน ไปกันเลย ตอนพี่ๆ tee off หลุมหนึ่งกัน ผมก็ลืมถ่ายวิดีโอไว้เลยครับ แต่มาดูก๊วนผมกันดีกว่าครับ กับเพื่อนปุ้ยครับ เพื่อนปุ้ย tee off หลุมหนึ่งครับ เพื่อนปุ้ยก็สไตล์นิ่มๆนะครับ tee off หลุมหนึ่งแบบอยู่ๆเลยครับ ไม่เสียหายเลย วันนี้เราจัดแข่งกันแบบ best one best two นะครับ สองสอง นะครับ ผมอยู่กับดรเค แล้วก็เพื่อนปุ้ยนะครับ ก็อยู่กับพี่เบิ้มนะครับ วันนี้ลองมาดูกันครับว่ามังกรพัดถิ่นกับงูดินเจ้าที่ใครจะแน่กว่ากัน ดรเค tee off เปี้ยงออกไปแล้วครับถือว่าสวยเลยนะครับ
โอเคสวยเลย
จริงๆเขาเป็นคนได้ไกลเลยทีเดียวนะ
อยู่
มาชมกันต่อครับกับงูดินเจ้าที่นะครับ มาตีครั้งแรกยังจะอ้างว่าเป็นงูดินเจ้าที่อีกนะครับ ดูซิจะรอดไหม ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เสียหาย ฮ่าฮ่ามาชมบรรยากาศสนามกันต่อครับ กับอีกหนึ่งจุดนะครับ มาดูดรเค tee off กัน วันนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะ น้อยมากเลยครับ ถือว่าเป็นมินิรีวิวละกันเปรี้ยงออกไปแล้วถือว่าโอเคนะครับ ก็ส่วนใหญ่ดรเคก็อยู่ตลอดแหละครับมาดูช็อตนี้ของผมกันครับ
นั่นแหละริมริมท่าน ได้อยู่
ดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ออกไปแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ไม่เสียหายเลย อยู่ในแฟร์เวย์เลย
โอเค จะสมัคร
ก็ช็อตเดินทางของดรเคครับ เมื่อกี้ได้ออกมาขวาหน่อยๆ แต่ก็ยังในแฟร์เวย์นะลูกนี้ขุด divot มายาวเลยครับ สั้นไปหน่อยนะ ฮ่าฮ่ามาดูช็อต approach เข้ากรีนของปุ้ยกันครับ ผมก็ได้มาใกล้ๆปุ้ยเลยครับ มาดูช็อต approach เข้ากรีนของผมเหมือนกันครับ ดูซิจะเป็นยังไงบ้างก็มาชมในบรรยากาศในสนามกันต่อนะครับ เน้นบรรยากาศนะครับ พวกเราก็ถือว่าแบบเล่นเพื่อความสนุกเฉยๆครับ ฝีมืออะไรก็อย่าไปดูเลยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ฮ่าฮ่าวันนี้เราเป็นอะไรกันไม่รู้ครับ ตกกันแต่ทรายนะครับ รอบนี้ครับ มาดู bunker story ของพี่เบิ้มกันครับ พี่เบิ้มใช้ความอดทนอย่างสูงเลยกว่าจะขึ้นทรายได้ สู้ๆครับ
สวย
ผมก็ขึ้นกรีนมาเมื่อกี้ไม่ on นะครับ แต่อยู่ขอบขอบฟินครับ เดี๋ยวลองพัดเข้าไปดูกัน ฮ่าฮ่าลูกนี้ยันไปหน่อยครับ ออกซ้ายไปเลยครับ จริงๆต้องไปทางขวานะ มาดูพัดระยะขาสั้นของผมกันบ้างครับ ดูที่จะทำกันบ้านเก็บกันบ้านได้ไหม ซ้อมก็ไม่ซ้อมมันเป็นอย่างนี้แหละครับ มาดูช็อต tee off พาร์สามของพี่เบิ้มกันครับหลังลูกไปหน่อยครับ ลูกนี้ก็เลยโดนแซวเลยครับ แอบเขินๆนะพี่เบิ้ม ลูกนี้ปุ้ยบอกว่าไม่ได้แล้วครับ ต้องขอแก้สถานการณ์ของทีมคืนก่อน
สวยพี่ปุ้ย โอเค หน้าผมหน่อย เราไปตีด้วยกันเนาะ
พี่เบิ้มบอกว่าคาใจครับ ขอแก้นทีหนึ่งละกัน เชิญเลยครับพี่
สวยมากครับนาย สวยค่ะนาย โอเคเลยค่ะนาย ออนเลยค่ะ เยี่ยมมาก นาย
มาดูช็อต tee off ของพี่เบิ้มกันครับ เอ๊ะ ผมว่ามันหลุมหนึ่งนะเนี่ย ผมไปเอาคลิปตรงนี้มาไว้ท้ายได้ไง แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็มินิรีวิวครับ ดูกันสนุกสนุกเอาบรรยากาศกันละกัน
สวยค่ะนาย เฟดกลับแล้ว โอ้โห กลางค่ะนาย สวยค่ะ
มาดูดรเคกันครับ สำหรับมุมนี้นะ ควักโทรศัพท์มาถ่ายทันครับ ผมก็ค่อนข้างชอบ layout และบรรยากาศของสนามนี้นะครับ กับราคาที่ไม่แพงเลย ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากครับ ต้นไม้ก็ร่มรื่นครับ
สวย
เขียวขจีเลยสำหรับหน้าฝนตอนนี้ที่ย่างกุ้งนะ
โหไกลสัตว์เลยอะ
กับสนาม
เออ
ดากอนกอล์ฟครับ
ตรงๆ
ระหว่างรอพักครับที่หลุมคอโฮนะครับ signature hole หลุมนี้ผมก็ได้มาดูพี่น้ำตีนะครับกับเพื่อนนะครับ ก็เลยถ่ายไว้หน่อยนึง มาดูเพื่อนบอมกันพี่น้ำเปี้ยงออกไปแล้วเมื่อกี้นะก่อนหน้านี้ฮะบอมตีลูกนี้ออกไปถือว่าเข้ามากครับ เรียกเสียงฮือฮาเสียงเชียร์ได้เลยทีเดียว มาชมช็อต tee off และบรรยากาศสวยๆของเพื่อนปุ้ยกันอีกทีนะครับ ลูกนี้ถือว่าสุดยอดครับ
สวยครับ ตรงอย่างท่อ เออ nice
ดรเควันนี้ก็แบกผมหลังหักครับ ดรเคสู้ๆนะครับ วันนี้ผมน่าจะสู้ไม่ไหวแล้วล่ะ <laughs>
สวย โอ้ เยี่ยมครับ สุดยอด
มาดูบรรยากาศกันอีกหลุมนะครับ หลุมนี้ก็ตีขึ้นเนินไปนะครับ
สวย draw เข้ามา โอเค แฟร์เวย์
มาดู tee off กันอีกหลุมนะครับ กับบรรยากาศหลุมนี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะ Dagon Golf Club นี่มี night golf ด้วยนะครับ จริงๆสามารถมาตี night golf ได้นะคืรับถือว่าเป็นสนามที่
อ ม โอ้โห
สบายเลย
โอเคท่าน safe ทางไม่ดีละ ทางไม่ดีละ
มาชมลีลานะครับของผมกันบ้างนะครับ ไม่รู้เป็นตัวอย่างที่ดีหรือตัวอย่างที่แย่นะ เอามาดูกัน
Good shot.
ฮ่าโอเคเลยครับ อยู่แฟร์เวย์ครับ
โอเค
มาชมลีลาไดแบบนุ่มๆ สไตล์หนุ่มเหนือกันครับ
โอเค
แทบจะอยู่แฟร์เวย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไอ้ปุ้ยหนุ่มเหนือ มาชมวงหนุ่มเข้มมาดนุ่มนะครับ หนุ่มใหญ่กับพี่เบิ้มของเรากันครับ
สวยครับ fade แล้วนาย น่าจะได้นะ over bunker นะ
วันนี้ก็อย่างที่บอกครับไม่ค่อยได้ถ่าย แต่ตอนนี้เรามาอยู่หลุม สิบแปด กันแล้วนะ มาชมบรรยากาศกันครับดรเคก็ routine shot เสร็จแล้วก็เตรียมใส่กันแล้วครับ สู้ๆนะครับ ดรเค
สวย อยู่อยู่อยู่ ถนนเหรอ
หลุม สิบแปด layout เป็นโค้งขวาครับ เข้าทางผมขอใส่แบบ fade fade กันเลยละกัน มาหลุม สิบแปด แล้วขอใส่สุดทีหนึ่งลูกนี้ก็ยืนไม่ค่อยอยู่ครับแต่ถือว่า fade เข้าทางเลย
Good shot.
ฮ่าฮ่าปิดท้ายกันแบบสวยๆด้วย tracer shot ของพี่เบิ้มกันนะครับ สองชุดเลยทั้ง tracer แล้วก็ดูวงกันเลย
สวยค่ะนาย fade กลับแล้วโอ้โหกลางค่ะนาย สวยค่ะ
ผลประกอบการนะครับ ทีมผมกับดรเคก็แพ้ทีมปุ้ยไปสอง point นะครับ ตีกันแทบตายแพ้สอง point สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆจากมชแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาสนุกกันในวันนี้นะครับมิตรภาพในสนามกอล์ฟ หลังจากเสร็จกิจกรรมกันแล้วครับ เราก็ไปทานข้าวกันนะที่ลากูนทีเฮาส์นะครับโกลเด้นวัลเล่ย่างกุ้งนะครับ ก็ถือว่า หลังจากเล่นกันแล้วก็มา drink แล้วก็สังสรรค์กันต่อเลยนะครับ ก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับสำหรับทุกคนนะครับ ที่อยากมาเที่ยวพม่าแล้วก็ย่างกุ้งนะครับ จริงๆแล้วมีสนามกอล์ฟให้เราตีสนุกกันหลาย ๆ ที่เลยนะครับ เรียนเชิญนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ